มูลนิธิดรเทียมโชควัฒนา ร่วมกับ S Channel เสนอ รายการปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิต ช่วงที่หนึ่งร่วมปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิตโดยเปาซินเวอร์นาโน สูตรซักกลางคืนไม่ง้อแดด น้ำยาล้างจานไลปอนเอฟ แป้งเด็กโคโดโมะ เครื่องสำอาง เอ็ม ที ไอ The Professional Makeup Budget คิดถึงบริการรถเช่า คิดถึงบัดเจ็ต
สวัสดีค่ะ พบกับรายการปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิต รายการที่จะเปลี่ยนชีวิตผู้ที่ด้อยโอกาสในสังคม ให้สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ วันนี้เราจะมาร่วมกันปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิตพวกเขากันค่ะ
ชีวิตของน้องก้าวที่ขาดแม่ เพราะแม่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง และจากไปเมื่อสามปีที่แล้ว ชีวิตวันนี้เขามีเพียงพ่อ ซึ่งไม่รู้ว่าพ่อจะอยู่กับเขาได้นานแค่ไหน ทุกวันนี้ ก้าวช่วยพ่อขายขนมฝักบัวหลังเลิกเรียน เงินที่หาได้เพื่อนำมาเป็นค่ารถ พาพ่อไปหาหมอเพื่อรักษาโรคพาร์กินสัน โรคที่นับวันอาการของพ่อจะหนักขึ้นเรื่อยๆ
เด็กคนนี้น่าสงสารค่ะ เขาเสียแม่ไปคนหนึ่งแล้ว และไม่แน่ใจว่าอีกไม่นาน เขาจะเสียพ่อไปอีกคนหนึ่งหรือเปล่า เพราะพ่อของเขาป่วยเป็นโรคพาร์กินสันขั้นรุนแรง พ่อของเขาป่วยเป็นโรคนี้มาหกปีแล้ว ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่แม่เขาป่วยเป็นโรคมะเร็งค่ะ
พอเขาคลอดลูกได้สักสองปีอะไรเนี่ยเขารู้สึก เจ็บท้องอะ
อ๋อ น้องน้องก้าวสองขวบค่ะ
เจ็บท้องเราก็ให้ไปหาหมอ เขาก็ไม่ไปดื้อพอตัดสินใจไปหาหมอหมอเขาบอกว่า เรียกผมไปคุยเขาบอกว่า พันเปอร์เซ็นต์จะรอดทุกคน
ตกลงเป็นอะไรอะคะ
จะเป็นเนื้องอกตรงที่หมวกไต
แต่ก็อยู่กับเราไม่นาน เสียใจ เสียใจอยู่นานไหมคะ
นะ
เหรอคะ แต่ยังทำมาหากินได้ใช่ไหมคะ คิดไหมคะว่าลูกก็ยังเล็กแล้วจริงๆผู้ชายอ่ะกับกับการ เสียใจแล้วร้องไห้ให้ลูกเห็นไหมคะ
ไม่เคยเห็น
อืม แล้วชีวิตเปลี่ยนไหมคะพอภรรยาไม่อยู่
ก็ตั้งใจเลี้ยงลูก
ตอนที่เป็นอยู่นี่คือโรคที่เขาเรียกว่าโรค
พาร์กินสัน
พาร์กินสันมันเป็นตอนไหนอะคะเริ่มเป็นมานานยังคะ
รู้สึกจะเป็นตอน อยู่นครปฐมตอนเขา ตอนเขาป่วยก็เริ่มมีอาการนิด
อ๋อตอนที่ภรรยาป่วยเริ่มมีอาการแล้วเหมือนกัน
ๆมีการนิดเดียว
แล้วแล้วได้รักษาไหมคะ
แต่ผมก็รักษาเข้าคลินิกก่อน
อ๋อแต่เรารู้เลยว่าเป็นพาร์กินสัน
พอ ไปตรวจละคราวนี้หมอแขกเขาเป็นไอ้โรคเส้นประสาทนะ
ค่ะ
เขาก็ ให้ยามากิน
แล้วคุณหมอคุณหมอบอกวิธีการรักษาวิธีการดูแลตัวเองไหมแล้วบอกไหมคะว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรโรคนี้
บอก
เขาบอกว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร
หมอเขาก็ถามว่าในพี่น้องเป็นไหมครับไอ้พวกนี้ต้องติดมาจากพี่น้องแต่เขาไม่รู้ว่า
บางทีมันอาจจะข้าม generation ไงมันอาจจะต้องนับถอยหลังแต่สืบประวัติแล้วไม่มี
แต่ไม่มีไม่มีใครเป็น
ค่ะ
แต่ผมก็เก็บไว้ในใจว่าเวลา โมโหคนเนี้ยมือต้องเป็นหนุ่มๆนะมือมันจะสั่นนิดๆ
อืม น้องก้าวน้องก้าวนี่เอ่อตอนที่คุณแม่เสียน้องก้าวจำความได้ไหมคะ
อืม
อายุอายุเท่าไหร่จำได้ไหมคะ
แม่ผมอายุสี่สิบเอ็ดครับตอนเสียครับ
แล้วแล้วตอนน้องก้าวอายุเท่าไหร่ล่ะคะตอนนั้น
ประมาณสักหกครับ
หกขวบจำจำอะไรได้มั้งไหมคะ จำได้ไหม
จำไม่ค่อยได้ครับ
เหรอคะจำหน้าแม่ได้ไหมคะ
จำได้
นะ แล้วเรื่องราวที่เวลาอยู่กับแม่ยังจำได้อยู่บ้างไหม มันยังมี
อืม
ถ้าคิดถึงแม่จำภาพไหนได้ได้ อันดับหนึ่งเลย
ตอนกอดแม่ครับ
เหรอคะ คิดถึงแม่ไหมคะ
คิดถึงครับ
เวลาคิดถึงแม่ทำยังไงอะคะ
บางครั้งก็เปิดรูปของแม่ครับ
เหรอคะ
ดู
บ่อยไหมคะ
บ่อย
นะคะ หลังจากที่แม่น้องก้าวเสียชีวิตพ่อของน้องก้าวย้ายจากจังหวัดนครปฐมมาอยู่ที่จังหวัดระยองโดยยึดอาชีพขายขนมฝักบัวตอนนั้นโรคพาร์กินสันของพ่อน้องก้าวยังไม่แสดงอาการเท่าไรนักและผู้ช่วยขายที่ดีที่สุดของพ่อน้องก้าวก็คือน้องก้าวเองค่ะ
แล้วก็ขายของเก่งนะ
แล้ว อืม
ขายผักหญ้าอะไรมีแผงยาวๆ ห้าบาทห้าบาทครับกินแล้วรวยกินแล้ว
จริงเหรอคิดเองด้วยเหรอคะ
ถูกเจ๊เออคิดเอง
คุณพ่อบอกว่าน้องก้าวเนี่ยเป็นคนขายของเก่ง ตอนที่สมัยขายผุ่งขายผักอะน้องก้าวมีวิธีเรียกคนด้วยสมมติน้องก้าวอยู่เนี่ยสมมติเราไม่ได้ขี่จักรยานนะเรามีที่ขายของน้องก้าวเรียกพี่ๆตากล้องเขาซื้อสิแต่เราต้องเรียกยังไงคะเอาเป็นขนมที่ขายอยู่ทุกวันเนี่ยฝักบัวกับไข่นกกระทา
อ๋อก็ซื้อขนมฝักบัวไหมครับหอมอร่อยจริงๆช้าหมดอดกินครับช้าหมดอดกินครับ
เอา ใครสอนเนี่ย
คิดเอง
คิดเองเหรอคะ
ในช่วงเวลาที่อยู่เพียงลำพังสองพ่อลูก และอาการป่วยจากโรคพาร์กินสันของผู้เป็นพ่อยังไม่กำเริบ อาชีพการขายขนมฝักบัวก็ยังพอเลี้ยงชีวิตสองคนได้ สองพ่อลูกอาศัยบ้านเช่าหลังหนึ่งซึ่งมีค่าเช่าประมาณเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่มาเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว อาการป่วยจากโรคพาร์กินสันของผู้เป็นพ่อเริ่มกำเริบหนักขึ้น มือไม้สั่นอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่กินยามือก็ไม่หยุดสั่น ขาก็ไม่หยุดสั่น อาชีพขายขนมต้องขายวันหยุดสามวัน และถ้าต้องหยุดขายหลายๆวันติดต่อกัน ก็หมายถึงทั้งบ้านไม่มีเงิน ทั้งพ่อลูกไม่มีอะไรกิน และนั่นคือเหตุผลที่ก้าวจะต้องหยุดเรียนในบางครั้งเพื่อไปขายขนม
แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่ง เขาเขาไม่มาโรงเรียนสามวัน แล้วก็ถามกับเพื่อนว่า
อืม
นพเก้าไปไหนก็บอกว่านพเก้าไม่สบาย แล้วครูก็กลับไปไปบ้านเขาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ก็ไปประมาณช่วงนั้นเกือบสองทุ่มนะคะ
ค่ะ
ไม่เจอนพเก้าเจอเจอคุณพ่อ คุณพ่อบอกว่านพเก้าไปขายของ
ค่ะ
แล้วครูถามว่าเอ้าแล้วไปขายของแล้วนพเก้าไม่สบายไปไหวเหรอเขาบอกไม่ไหวก็ต้องต้องไปคุณครูเพราะของมันเหลือเยอะ
อืม อืม
อ่า แล้วหลังจากนั้นครูก็ให้ตังไว้สองร้อยค่ายานะคะ
อาการสั่นตามมือตามแขนตามขา ถึงแม้จะไม่ได้ทำให้คุณพ่อของน้องก้าวต้องเจ็บปวดทางกาย แต่มันเป็นความเจ็บปวดทางใจ ที่ไม่สามารถทำงานได้ตามปกติเหมือนคนอื่น ซ้ำยังเป็นภาระให้กับลูกชายอีกด้วย
ซักผ้าตอนคืนเนี่ยนะ
ซักได้ ถ้าเปลี่ยนมาใช้เปาซิลเวอร์นาโน สูตรซักกลางคืนไม่ง้อแดดช่วยขจัดแบคทีเรียทุกขั้นตอนลดกลิ่นอับต่อเนื่อง เปาซิลเวอร์นาโน สูตรซักกลางคืนไม่ง้อแดด
คราบมันหนึบๆขนาดเนี้ยต้องไลปอนเอฟพลังเข้มข้นตรงเข้าสลายทุกคราบมัน ไร้กลิ่นติดจานไร้สารตกค้างกำจัดคราบมันเยี่ยมไลปอนทั้งสองสูตร
หลบอยู่ข้างในทำไม ออกมาสนุกกับแป้งเด็กโคโดโมะดีกว่า ใหม่ แป้งเด็กโคโดโมะ Natural Soft Protection หอมอย่างมีคุณค่า ด้วยสารสกัดจากผิวส้มและตะไคร้หอม หอมสบายผิว แป้งเด็กโคโดโมะ
จอยสวมหลายบทบาทได้ เพราะจอยมีแป้ง เอ็ม ที ไอ ค่ะ เป็นพิธีกร วุ่นแต่ก็ต้องดูสวยค่ะ ขึ้นแคทวอล์กยิ่งต้องสวยทุกมุมมอง พอเป็นดารามีแป้ง เอ็ม ที ไอ นี่แหละค่ะ ที่ช่วยให้จอยสวยสมบทบาท ถามใครดูก็ได้ แป้ง เอ็ม ที ไอ แป้งที่ดาราใช้ เนียนใส ไม่รีทัช
ช่วงที่สองร่วมปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิตโดยเปาซิลเวอร์นาโนสูตรซักกลางคืนไม่ง้อแดด
น้ำยาล้างจานไลปอนเอฟ แป้งเด็กโคโดโมะ
งั้นต้องขออนุญาตถามถึงเรื่องของอาการของโรค จริงๆโรคนี้เมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าเป็นตั้งแต่ภรรยาเริ่มป่วย ตั้งแต่น้องก้าวอายุสามขวบได้นะคะ เป็นมาหลายปีแล้ว มันเริ่มมากเมื่อไหร่อะคะถึง
เริ่มมาก็
ค่ะ
ช่วง ปีนี้ ปีนี้รู้สึกว่า จะไปเยอะ
แล้วปกติเนี่ยเอ่อเวลาเป็นเนี่ย มันต้องมียาทานใช่ไหมคะยาที่ควบคุมไม่ให้สั่นหรือเปล่าคะ
ครับมันเป็นยาของยาพาร์กินสัน
ค่ะ ค่ะกินแล้วมันจะหยุดสั่นได้นานไหมคะ
ก็ได้สักพักนะก็ได้สักสองชั่วโมงสามชั่วโมง
กี่ชั่ว สองชั่วโมงแล้วต้องกินซ้ำหรือว่าไงคะ
ต้องกินซ้ำ
แต่ค่ายานี้เราเสียไหมคะ
อ๋อไม่เสียฮะ ไม่เสียเลย
ไม่เสียเพราะอะไรอะคะ
เขามีสามสิบบาท
อ๋อสามสิบบาทมาช่วยเอาไว้
เขา ครับ
ค่ะแล้วยามันส่งผลไหมคะคือในเมื่อมันคุมได้ประมาณแค่สองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วถ้าเรากินบ่อยๆหมอบอกไหมว่าเรากินได้บ่อยขนาดไหน
ก็เขาว่าอะไรอ่ะกินยาพวกนี้มันก็ทำให้อะไร ผมก็พูดไม่ถูก
อืม
ทำให้
ตับไตทำไตทำงานหนักเหรอคะแต่ถ้าแต่ถ้ากินมีมีโควต้าไหมคะว่าวันหนึ่งกินได้กี่ครั้งไม่ห้าม
มันไม่ดีครับ ครับ เจ้าหมอก็ให้มาสามครั้งบางครั้งผมก็กินเกินบางครั้ง อยากจะยืนขายนมได้เยอะๆเงี้ย
อ๋อแต่ถ้ากินแล้วมันจะหยุดสั่นเลยเหรอคะ
ก็สักพักสักครึ่งชั่วโมง คือมันรักษาไม่หายโรคเนี้ย มันจะแค่ทุเลาไป
ค่ะ
เราก็
ต้องขยันกินยาต้องขยันดูแลตัวเอง
ครับแล้วเราก็ทำใจได้ผม ขอให้โรคมันโต ใจได้
มันมันมีอาการอย่างอื่นนอกจากสั่นไหมคะที่มาประกอบกันเพราะว่าเห็นมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเส้นประสาทด้วยมีอาการอื่นไหมปวดหัวอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
ไม่ไม่ปวดความดันก็ไม่ขึ้นนะผมอะแต่ผมเป็นอยู่สองโรคนะเวลาเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
คือฤทธิ์ติดดวงในจมูกสองข้างเลย
แล้ว
ผมเพิ่งมารักษาที่นี่
อ๋อรักษาอยู่ใช่ไหมคะ
เพิ่งรักษาอยู่แต่หมอบอกไม่ต้องผ่าตัดโชคดีมากแบบว่ามันยุบ
อ๋อ
ใช้ยาหยอดอะไรอย่างนี้ เมื่อก่อนผมนอนหายใจ
อ๋อ
ทางปากฮะ
โอ
จมูกหายใจไม่ได้นี่มันยุบไปเยอะ
้ ค่ะ
แม้ว่ายาที่กินอยู่เป็นประจำจะไม่ต้องเสียเงินก็ตามแต่ค่ารถที่จะต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลนั้นก็ไม่มี ทำให้บางครั้งไม่มียาที่จะไว้รักษาบรรเทาอาการพ่อน้องก้าวต้องทนรับสภาพมือไม้สั่นตลอดทั้งคืน จนเรื่องนี้รู้ไปถึงครูที่โรงเรียนจึงได้เรียรายเงินเพื่อให้เป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ยานี่นี่ไปหาหมอบ่อยแค่ไหนอะคะ
ก็มีหมอนัดก็ไป
ส่วนใหญ่ประมาณเดือนหนึ่งกี่ครั้งคะ
เดือนครั้งแต่ตอนนี้ผมขอเขาสองเดือน
ทำไมอะคะ
ก็มันเสียค่ารถค่าลาเสียเวลา
ต้องไปหาถึงไหนอะคะ
ระยองนะ
โอ้จากนี้กี่ไกลไหมคะค่ารถเท่าไหร่คะ
ไม่ไกลก็ค่ารถไปกลับก็สี่สิบบาท ไปกลับสี่สิบบางทีเราถ้าจังหวะเราเดินไม่ไหวอะไรก็
อืม
นั่งรถบินไปมั่งอะไรเงี้ย
อืมมอเตอร์ไซค์วินก็แพง
นั่งเข้านั่งออกแล้วก็บางทีก็ถ้าเขาไม่ผ่านโรงพยาบาลเราก็เดินเดินไหวก็เดินถ้าเดินไม่ไหวก็นั่งรถวิน
อืม อาการของโรคพาร์กินสันที่คุณแขกเป็นเนี่ยมันมันกระทบกระเทือนการทำงานไหมคะทำมันทำให้ชีวิตเปลี่ยนไหมคะมันกระทบยังไงอะคะ
ต้องการ กระทบ เปลี่ยนเราทำหลักผมเป็นคนขยันนะ ทำได้ทุกอย่าง คือทำแบบเรี่ยวแรงอะไรทำก็ให้ถดถอย คืออยากจะทำอะไรให้มันมีเงินมีทองมันทำไม่ได้มือ
เออคือแต่ถ้ากินยาแล้วมันหยุดเลยไหมคะเนี่ย
หยุดนะก็ทำงานได้ปกติ
เหรอแต่อ๋อแต่แต่ข้างซ้ายเริ่ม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 บ้างแล้วนะอืมแต่
สั่น
บริเวณนี้ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมปากเปิดไม่สั่นนะ
ไม่มี ไม่มีไม่เป็นไรแต่มองแต่มองยังดีอยู่
เหนื่อย ค่ะนั่งดีกว่านั่งดีกว่านั่งดีกว่านะ
นี่หมอสั่งว่าอย่าให้ล้มนะ
อืม
อย่าให้ล้ม
คุณหมอบอกไหมคะว่าถ้าเกิดล้มแล้วมันจะเป็นยังไงอะคะ
ก็เขาไม่บอกแต่นครปฐมก็บอกระยองก็บอกอย่าให้ล้มระวัง
อืม
แต่มันโดนความเย็นไม่ได้นะ
ทำไมอะคะ
โดนความเย็นรู้สึกมันจะสั่นมาก
อ๋อแล้วถ้าพัดลมขนาดนี้ได้ไหมคะ
อยู่ห้อง ได้ฮะแต่เข้าไปหาหมอห้องแอร์ไม่ได้เลยผม
จะสั่นมากมากขึ้นเลย
ขออนุญาตออกเลยผม
หมอเขาบอกไหมคะว่าทำไมโดนความเย็นถึงสั่นมากขึ้น
ฉันไม่ได้บอกฮะคือผมขออนุญาตบอกมันหนาวแล้วมันสั่นนะ
อืม ไม่เพียงแต่เรื่องค่าเดินทางไปหาหมอที่โรงพยาบาลเท่านั้นที่เป็นปัญหา ค่าอาหารในแต่ละวันจะหามาจากที่ไหน ในวันที่พ่อของน้องก้าวไม่สามารถไปขายขนมได้
แกไม่เคยไม่เคยบอกไม่เคยกล่าวว่าไม่เคยพูดว่าเขาเป็นเด็กลำบากหรือไม่มีแม่ครูก็ได้ลงไปเยี่ยมบ้านของนพเก้า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ไปเจอสภาพก็เลยมาพูดกับผอ.ว่าต้องช่วยเด็กคนนี้แล้ว นะคะตามตามอัตภาพที่ช่วยได้นะคะ
อืม ค่ะงั้นแสดงว่าในเรื่องของอาหารกลางวันคุณครูก็เป็นคนเป็นจุดเริ่มต้นที่ให้น้องเอากลับไปบ้าน
ค่ะ จุด ค่ะเป็นคนที่ว่าขึ้นไปบอกผอ.ว่าผอ.หนูขอ อาอาหารหนึ่งชุดมื้อเที่ยงไว้เป็นมื้อเย็นของนพเก้ากับคุณพ่อคุณผอ.อนุญาตค่ะและแม่ครัวก็ช่วยเหลือตลอดทุกวันตักให้ทุกวันค่ะ
อืม ค่ะ นะ ค่ะ
ข้าวที่ได้มาจากโรงเรียนนั้นน้องก้าวจะเก็บไว้อย่างดี และเมื่อถึงตอนเย็นเลิกเรียนขณะที่เพื่อนคนอื่นสนุกสนานกับการเล่นบอล แต่น้องก้าวยังคงทำหน้าที่ของลูกกตัญญูรีบเอาข้าวกลับไปให้พ่อ แล้วรีบเอาขนมฝักบัวที่พ่อทอดเสร็จออกไปเร่ขายตามที่ต่างๆ
ถุงละสิบ สองถุงเลย
จากเดิมที่มีสองแรงพ่อลูกช่วยกันขาย พอมาถึงตอนนี้เหลือเพียงน้องก้าวคนเดียวเท่านั้นที่มีหน้าที่ขาย แถมช่วงเวลาที่ขายก็เหลือเฉพาะหลังเลิกเรียนเท่านั้น จึงทำให้สองพ่อลูกมีปัญหาติดค้างค่าเช่าห้อง เราติดค่าเช่าเขาบ้างไหมคะ
ก็เนี่ยมาสองเดือนเนี่ยติดเขาเดือนแรกก็ติดเขาเจ็ดร้อย เดือนที่ เดือนที่จะออกนี่ก็ค้างว่าสี่ร้อย
ยังไม่ได้ใช้เขาเลย
และในที่สุด เจ้าของห้องเช่าก็ไล่สองพ่อลูกออกจากบ้าน โชคยังดีที่ทางราชการได้รับทราบเรื่องราวความเดือดร้อน จึงอนุญาตให้น้องก้าวและพ่อเข้ามาอาศัยฟรีอยู่ที่บ้านรักบ้านฉาง
แสดงว่า ณตอนนี้ น้องเป็นคนขายของคนเดียวแล้วล่ะ เพราะว่าอาการมากขึ้นถูกไหมคะ รายได้ก็ต้องน้อยลง
น้อยลง
กุ้มใจไหมคะ
มันตอนนี้มาอยู่ตรงนี้ก็เริ่มสบายใจอยู่นิดเพราะว่าไม่ต้องเสียค่าเช่า เพราะมันนั้นเครียดอยู่เลยทำไงจะทำ
เพราะบ้านเก่าต้องเสียค่าเช่า น้องรู้ไหมคะว่าคุณพ่อคิดมาก เคยร้องไห้ให้ลูกเห็นไหมคะ กลัวอะไรที่สุดคะตอนนี้
หัวเลี้ยงก็ไม่โต
เวลาเห็นคุณพ่อสั่นมากๆเรารู้สึกยังไง
สงสารครับ
เคยคุณพ่อเคยสั่นจน จนเรารู้สึกว่ามันเยอะไปแล้วเคยถึงขั้นนั้นยัง
เคยครับ
มันขนาดไหนอะคะ
แบบ หยิบของไม่ได้เลยครับ
อืม ร้องไห้ไหม
อืม ก็ผมก็ ผมถามพ่อพ่อกินยายังครับแล้ว เขาบอกยังไม่ได้กินข้าวผมก็ให้ข้าวพ่อกิน แล้วค่อยกินยา
อืม แล้วหายเลยไหมคะ
ก็ ปกติลงครับแบบน้อยลงอะครับ
อืม
แล้ว
เวลาเห็นพ่อสั่นมากๆอะใจน้องก้าวคิดยังไงอะ หืม
อยากให้พ่อหายครับ
ซักผ้าตอนคืนเนี่ยนะ
ซักได้ถ้าเปลี่ยนมาใช้เปาซิลเวอร์นาโนสูตรซักกลางคืนไม่ง้อแดดช่วยขจัดแบคทีเรียทุกขั้นตอนลดกลิ่นอับต่อเนื่อง เปาซิลเวอร์นาโนสูตรซักกลางคืนไม่ง้อแดด
คราบมันหนึบๆขนาดเนี้ยต้องไลปอนเอฟพลังเข้มข้นตรงเข้าสลายทุกคราบมันไร้กลิ่นติดจานไร้สารตกค้างกำจัดคราบมันเยี่ยมไลปอนทั้งสองสูตร
หลบอยู่ข้างในทำไม ออกมาสนุกกับแป้งเด็กโคโดโมะดีกว่า ใหม่ แป้งเด็กโคโดโมะ Natural Soft Protection หอมอย่างมีคุณค่า ด้วยสารสกัดจากผิวส้มและตะไคร้หอม หอมสบายผิว แป้งเด็กโคโดโมะ
จอยสวมหลายบทบาทได้ เพราะจอยมีแป้ง เอ็ม ที ไอ ค่ะ เป็นพิธีกร วุ่นแต่ก็ต้องดูสวยค่ะ ขึ้นแคทวอล์กยิ่งต้องสวยทุกมุมมอง พอเป็นดารามีแป้ง เอ็ม ที ไอ นี่แหละค่ะ ที่ช่วยให้จอยสวยสมบทบาท ถามใครดูก็ได้ แป้ง เอ็ม ที ไอ แป้งที่ดาราใช้ เนียนใส ไม่รีทัช
ช่วงที่ สาม ร่วมปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิตโดย เครื่องสำอาง เอ็ม ที ไอ The Professional Makeup Budget คิดถึงบริการรถเช่า คิดถึง Budget
นับวันอาการของพ่อน้องก้าวก็มีแต่มากขึ้นและมากขึ้น ด้วยความที่รักและเป็นห่วงลูกมาก พ่อของน้องก้าวจึงต้องเตรียมการสำหรับวันข้างหน้า วันที่น้องก้าวอาจจะต้องอยู่เพียงลำพังในโลกใบนี้ โดยไม่มีพ่ออยู่เคียงข้าง น้องก้าวช่วยได้เยอะไหมคะ
เยอะฮะช่วงนี้ต้องให้เขารีบช่วยเพราะว่าทำให้เป็นทุกอย่าง แล้วก็
ทำไมถึงต้องรีบสอนลูกขนาดนั้นล่ะคะ
คือเรารู้ตัวเรา
ว่า รู้ตัวว่าอะไรอะคะ
มันถดถอยลงไป มันแย่ลง
อยากให้น้องช่วยตัวเองได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ก็อยากให้เขาทำเป็นทุกอย่าง
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นว่าตัวเองแย่ลงอะคะ คุณพ่อเคยพูดเรื่องที่ให้น้องก้าวทำทุกอย่างเลยไหมคะไม่ว่าจะเป็นกวาดบ้านถูบ้านซักผ้าหรือขายของคุณพ่อเคยบอกไหมว่าทำไมถึงให้ทำ
ค่ะ
คุณพ่ออยากให้น้องก้าวช่วยตัวเองได้ ทำทุกอย่างได้ เป็นห่วง
ครับ
รู้ใช่ไหมคุณพ่อเป็นห่วงเพราะอะไรถึงต้องสอนแบบเนี้ย
อืม
รู้ปะ ว่า
ก็ เวลาพ่อไม่อยู่ หนูแบบหนูจะได้ช่วยตัวเอง
ตอนนี้ทำเป็นทุกอย่างยังคะ
งานงานบ้านทำได้หมดอะ
ถ้าคุณพ่อไม่อยู่น้องก้าวจะทำยังไงอะ
ผมก็อยู่ คนเดียวครับ
อยู่ได้เหรอคะ
อยู่
ในครั้งหน้าเราจะมาติดตามความเป็นเด็กกตัญญูของน้องก้าวที่ช่วยพ่อขายขนมฝักบัว การขายของเขาไม่ได้อยู่กับที่ เขาจะเดินเข้าไปหาลูกค้า ตรงไหนคนเยอะ น้องก้าวจะเดินเข้าไปหาทันที บางวันน้องก้าวต้องปั่นจักรยานกว่า ห้า กิโล เพื่อขายขนมฝักบัว และเงินที่ได้ทุกบาททุกสตางค์เขาจะเก็บไว้เพื่อเป็นค่าเดินทางพาพ่อไปหาหมอ และในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจบุญของเรานะคะผงซักฟอกเป่า น้ำยาล้างจานไลปอนเอฟ แป้งเด็กโคโดโมะ แต่งหน้าทำผมโดย เอ็ม ที ไอ บริษัท Budget Car Rental จำกัด แล้วสัปดาห์หน้าเราจะมาติดตามความเป็นเด็กกตัญญูของน้องก้าวกันต่อนะคะวันนี้เวลาของรายการปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิตหมดลงแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
ผมเด็กชายนพเก้าผู้อุ่น แม่ผมเสียชีวิต พ่อ พ่อผมก็เป็นโรคที่ไม่มีทางหาย ชื่อโรคพาร์กินสัน ตอนเช้าตื่น ผมตื่นมา ผมต้องช่วยพ่อ จัดของ แล้วก็ให้พ่อกินยา แล้วผมก็อาบน้ำ แล้วผมก็ไปโรงเรียน พอตอน กลางวันผมก็ไปเอาข้าว ไปให้พ่อตอนเย็น พอ พอผมกลับมาบ้าน บางทีผมก็ ล้างชาม ล้างจานให้พ่อ แล้วผมก็ไปขาย ขายขนมดอกบัว ให้พ่อ ผมคิดว่าพ่อถ้าพ่อไม่มีผม ผมไม่รู้ว่าพ่อจะอยู่ ยังไงบ้าง
โอ้ไม่เอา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  ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง พ่อยังอยู่ไงคะพ่อยังอยู่ นะอย่าร้องไห้นะ